พระหาด I come from หนองศรีวิทยาคม School.
Good morning, um, Director School and the students. Bangon Chancharan is my name from Thamsang School. I'm glad to be here and I'm trainer for, for all of you. I hope you are happy in this activity. Yes, I hope too. And see you in our activity. Thank you.
Good morning, Director and everybody. My name is Papasala Kalayasun. I come from Kamkhao Vitaya School. See you later.
อาจารย์คำขาววิทยาค่ะอาจารย์วัชรา
Good morning. Uh, my name is เบญญาภาพงทอง uh, come from หนองใหญ่วิทยาค่ะ
จากน้องใหญ่
Hello, my student and the director. My name is Yupin Ekapan. I come from ชุมชนหนองหินวิทยาคาร School. Today I hope you enjoy uh, of, uh, our activity and have you uh, have uh, some questions. Please ask the teacher uh, who is standing here. Thank you.
Good morning, everybody. I my name is วินิจฉัยอัศนาทิพย์ ไซทองวิทยาคาร School.
Good morning, Director and everybody. Uh, my name is กงเดชเอื้องสม I come from คำถาวรเจริญวิทย์ School.
Good morning, Director, and hello, boys and girls. Are you happy? Okay. May I introduce myself? My name is Missus Tanya Kamsan. I'm from Kokua Vitaya School. I'm happy to see you today. Happy? Are you happy? Happy. Okay, thank you. See you later.
Okay.
Good morning, everybody. My name is Nong Nut Thipongsa. I'm staying here uh, Nong Chum Seng School. Welcome to Nong Chum Seng School. Today, I hope you are excited and happy. Okay, thank you.
Thank you very much. My name is Pianut Monsan. Come from Community Sawang School. Uh, today I hope everybody happy and healthy. Are you happy? Are you happy? Happy. เอาใหม่ Are you happy? Are you happy? ยกมือ Happy ยังไง Are you happy? โอเค thank you ขอเชิญท่านศึกษานิเทศค่ะ ค่ะ ท่านสุกัญญาภูผิวโคค่ะ ประจำท่านเป็นศึกษานิเทศประจำสาระภาษาอังกฤษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาภาษาอังกฤษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตสองค่ะเชิญค่ะ
Thank you, teacher. Uh, good morning, everybody. Uh, good morning, everybody here. How are you today? How are you today? Ah, I'm fine. Thank you. Huh? Okay. Uh, today, uh, I would like you to join activity for the English camp. Uh, now, may I introduce myself? I'm Sukanya Phumphiuko. Uh, today, I would like you to learning about uh, example test. Okay. Now, I would like to introduce Mister Suthat Chiang Kaew.
ขอบคุณครับ เชิญเชิญนะครับ My dear teacher, ladies and gentlemen, good morning, my student. Today, I am very glad to see you. I am very glad to see you today.
ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนักเรียนที่ที่รักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสองนะครับ ได้จัดโครงการ ติว นะครับเรียกว่าเข้าค่ายนักเรียนแบบเข้มนะครับ เข้าค่ายภาษาอังกฤษนักเรียนแบบเข้มจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศคือภาษาอังกฤษ นักเรียนระดับชั้นป .หก และป .สาม ให้สูงขึ้น นะครับวันนี้คุณครูไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้มากนักคืออยากจะให้นักเรียนได้มีโอกาสได้พบกับกับเนื้อหา สาระที่คุณครูได้เตรียมไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนดูแล้วดูดูแล้วจะเป็นข้อสอบนะครับ ข้อสอบที่นักเรียนจะสอบในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ในวันที่เร็วๆนี้แหละ นะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นโครงการนี้ก็เป็นโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษของเรานั้นอยู่ในระดับ ร้อยหนึ่งเราได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งเราได้ สิบสี่ นะครับก็คือได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็น กลุ่มสาระที่ต่ำที่สุดนะครับในบรรดาทั้งหมดอยู่แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ก็ปีนี้ทางสปสก็ดี ทางสำนักงานเขตก็ดีก็เล็งเห็นถึงความสำคัญเพราะว่าปีนี้เป็นปี ที่เราจะขับเคลื่อนภาษาอังกฤษนะครับเริ่มตั้งแต่ปีนี้จะมีการพูดภาษาอังกฤษ ในชั้นเรียนในห้องเรียน เพื่อที่จะเตรียมตัวนักเรียนทุกคนเตรียมตัวประชาชนทุกคนเข้าสู่อาเซียนในปีห้าแปดนะครับซึ่งนี้คือจุดประสงค์หลักแต่แน่ๆวันนี้ก็คือต้องการอยากให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระที่สูงขึ้น ก็วันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะ ร่วมกิจกรรมแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่เราได้วันนี้ และสิ่งที่นักเรียนได้วันนี้คุณครูขอฝากว่าให้เรานำไปขยายผล ให้กับเพื่อนนักเรียนที่เขาไม่ได้มานะครับที่เขาไม่ได้มาร่วมกับเราได้ช่วยกันเป็น partner เป็นคู่กันช่วยกันติวให้กัน นะครับเพื่อเพื่อที่จะให้ผล การสอบออกมานั้นดีขึ้นคุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะมีความสุขในการเข้าค่ายวันนี้ แล้วก็ แล้วก็ขอพบปะนักเรียนเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ Thank you. Thank you.